โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Channel Loc gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ห่างหายไปนานจาก YouTube เลยนะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ขอโทษทีครับ คือมันมีธุระอะไรครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำงาน ขนส่งแก๊สนะครับ งานส่งแก๊สนั่นแหละครับ อันดับแรกนะ ให้เราเปิด จี พี เอส มานะครับ ค้นหารายชื่อสถานที่นะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มอร์แกนนะลืมบอกไปนะครับ อ่าก็จะเป็นงานเนี่ยที่งานขับยานพาหนะนะครับอ่างานส่งแก๊สครับนี่แปดร้อยเมตรนะจากจุดที่ผมอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เมือง แอล เอส นะครับอ่าเปิดแผนที่มาเลย ไม่ต้องตกใจนะครับว่าในแผนที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าอันนี้เป็นตัวเกมใหม่นะครับ ยังไม่ทันได้แจกนะเห็นปะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยอ่าโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ขอลงรถก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคขอจอดรถไว้ตรงนี้นะ ก็ตัวเกมภาพสวยมากนะครับ อันนี้แบบสวยแบบสวยจัดเลยนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ พอเรามาถึงนะ จี พี เอส ก็จะนำพาเรามาตรงนี้นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นถังแก๊สเพียบเลยนะ ก็ให้เรามากด N เพื่อทำงานนะครับ นี่ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนชุดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นะ อ่ามันก็จะบอกว่าให้ไปยกถังแก๊สที่วงสีแดงนะครับ อ่า เอาง่ายคือเราต้องขับรถมาตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ก็มีวงสีแดงนะ ให้เราลงไปปุ๊บปะมันก็จะเหมือนถือแก๊สอยู่นะครับ แล้วก็เดินไปที่ท้ายรถนะครับ ของมอไซค์นะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็จะมาส่งที่หน้าบ้าน อ่า หน้าบ้านใครไม่รู้นะครับ เจซุสไซรัสอะไรสักอย่างนะครับ เจซงเจซุสอะไรเนี่ย เราก็เดินเข้าไปชนเลยนะครับ แค่นี้ครับ เราก็จะได้เงินมาสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับทุกคน ก็อย่าลืมไปทำกันนะเป็นงานง่ายๆมากเลยครับ
คนเยอะนะ เลยอ่ะ
อ่า